เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมครบรอบ 2 ปีของ Ragnarok M Eternal Love นะครับว่ามันมีกิจกรรมแจกของอะไรบ้างนั่นเองนะครับโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกเนี่ยคือกิจกรรมการล็อกอินนะครับเป็น login event นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาไปจนถึง 31 ธันวาตี 5เลยนะครับก็กิจกรรมนี้เนี่ยเพียงแค่คุณเข้าไปล็อกอินในช่วง 2 เดือนเนี่ยนะครับล็อกอินให้ครบ 30 วันเนี่ยก็คือจะได้ event box เนี่ยวันละ 1 กล่องนะเท่ากับว่าคุณเนี่ยล็อกอิน 30 วันก็จะได้ 30 กล่องนะครับแต่ตัว event box เนี่ยคือเขายังไม่ได้บอกนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกัน แต่ได้ทั้งหมด 30 กล่องก็น่าจะมีลุ้นอยู่บ้าง น่าจะมีลุ้นของ rare อยู่บ้างนะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะ ก็เป็นกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ เพียงแค่ล็อกอินนะ คือแบบบางวันคุณอาจจะไม่ว่างเล่น คุณแค่เข้ามาล็อกอินก็ได้ของเลยนะครับ กิจกรรมที่2นะครับจะเป็นการเปิดร้านค้าครบรอบ 2 ปีนะครับ ซึ่งอันนี้เขายังไม่ได้บอกนะครับว่าใช้อะไรในการขายสินค้านะครับ ซึ่งมันจะมีสินค้าทั้งหมดประมาณ 4 หัวข้อใหญ่ๆนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็น Fantasy Generator 1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นการสุ่มกาชาร่างพร 1 ชิ้นนะครับ ที่ต่ำกว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็คือรวมทุกอันเลยครับ ตั้งแต่เกมเปิดมาจนถึงเดือนตุลา 2020 นะครับ ก็คือคุณจะสุ่มได้ 1 ชิ้นจากตัวนี้นะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็น Fantasy Generator 3 นะครับ ก็คือจะเป็นการสุ่มการ์ด 1 ใบนะครับ ก็อันนี้ก็อย่าไปหวังมากนะครับ <laughs> อาจจะได้การ์ดกากๆเหมือนเราลง Oracle ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็นคิวเพชรนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะสุ่มสัตว์เลี้ยงให้เราเลยนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับ 1-2 ดาว 1 ตัวไปเลยนะครับ ฟรีๆนะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงว่าจะได้ 1 หรือ 2 ดาว หรือได้ตัวที่เราต้องการตัวที่เราขาดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไอคิวเพชรตัวนี้เนี่ยมันจะไม่รวมสัตว์เลี้ยงที่เป็นอีเวนต์นะครับผมพวกสัตว์เลี้ยงเอวาเกเลียน อุลตร้าแมน คูมามงอะไรเงี้ยจะไม่มีอยู่ในตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะลุ้นไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีพวก Rune S Down นะครับ Gold Medal Playing Card Pack นะครับผมนะส่วนจะใช้อะไรซื้อนั้นต้องรอติดตามนะครับ กิจกรรมนี้ก็เริ่ม 31 ตุลาเช่นเดียวกัน แล้วก็ยาวไปจนถึง 31 ธันวาเลยนะครับ กิจกรรมถัดมานะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่ไปดูดวงกลางพอนเทล่านะครับ ที่เหมือนกิจกรรมเก่าๆครับที่มันจะมีไพ่ขึ้นมา 3 ใบ แล้วก็ให้เราเลือก 3 ใบนะครับ แล้วเราก็จะได้รับ buff ต่างๆไป นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือได้รับ buff 1 อย่างนะครับ แล้วก็ได้เป็น Second Year Anniversary Gift Box นะครับผม ซึ่งในตัวกล่อง Second Year Anniversary Gift Box เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างครับ มันจะมีเป็นเหรียญ 2 ปีนะครับ เหรียญ 2 ปีนะ แล้วก็มี Playing Card Pack นะครับ 3 อันนะครับ มี Mora Coin Oracle Dust อย่างละ 4 นะครับ แล้วก็ Oracle Crystal 6 อันนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ Noland วันละ 100 ด้วยนะครับ เป็นเวลา 1 สัปดาห์ก็เท่ากับว่าเราจะได้ Noland ทั้งหมด 700 จากกิจกรรมนี้นะครับ เพียงแค่คุณเข้ามาคุย NPC แล้วก็กดสุ่มไพ่ไปทีนึงคุณก็ได้ Noland แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเร่งการเปิดการ์ดบอสได้เร็วขึ้นก็โอเคอยู่นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นกิจกรรม Anniversary Gift นะครับ ตัวนี้ก็เริ่ม 31 ตุลาเหมือนกันนะครับ ไปจนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับ ตัวนี้ก็คือให้เราไปตามหา NPC นะครับใน Prontera นะครับที่ชื่อว่า Unskillful Hunter นะครับ ก็จะสามารถซื้อของได้ในราคา 1 เซนีเท่านั้นนะครับ ก็จะมีของขายอยู่ด้วยกัน 2 อย่างก็คือจะเป็นเค้ก Bowling Headwear นะครับ เป็นเหมือนเค้กฉลองครบรอบ 2 ปีเป็นหมวกนะครับ แล้วก็อันที่2เนี่ยก็คือจะสามารถซื้อไอ้ Second Year Anniversary Gift Box เหมือนกับกิจกรรมก่อนได้นะครับ ก็คือซื้อในราคา 1 เซนีถูกๆไปเลยนะครับ กิจกรรมต่อมานะฮะบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่เด็ดที่สุดในการครบรอบ 2 ปีนะครับ ก็คือกิจกรรมของการสะสมนะ อันนี้เนี่ยในภาพที่ผมเอามานะครับ ก็คือเป็นการสะสมของเซิร์ฟเวอร์ Eternal Love นะ ใครเล่น Midnight เนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป จะใช้จำนวนน้อยกว่านี้นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลย อันแรกนะครับผมการเก็บสะสมหมวกนะครับ ถ้าเก็บหมวกครบ 300 ชิ้นนะครับ craft หมวก หรือกาชงกาชาอะไรทั้งหลายเนี่ยรวมกันแล้วครบ 300 ชิ้นเนี่ย จะได้รับตั๋วบวก 12 นะครับ ตั๋วบวกของ 12 ไปเลยนะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าไอ้ตั๋วเนี่ยจะใช้ได้กับของที่ขายไม่ได้เท่านั้นนะ ขายใน Exchange ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกของในบ้านกิลนะครับ หน้าผากลม หรือว่าจะเป็นของกาชาก็ได้นะครับ แต่อันที่ผมไม่แน่ใจคือปีกธนาทรเนี่ย ไม่รู้ว่าบวก 12 ได้หรือเปล่า อันนี้ต้องลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็เก็บครบ 200 Headwear นะครับ ก็จะได้เป็นตั๋ว ซ่อมกาชานะ ไอตัวหินซ่อมกาชานั่นแหละนะครับผม เก็บครบ 100 Headwear นะครับ ก็จะได้เป็นตัว Magic Extractor ที่เอาไว้ย้ายออฟแมวของกาชาล่างพรได้นะครับ แล้วก็เก็บครบ 50 ชิ้นนะครับ ก็จะได้เป็นตัว Fantasy Generator 1 ที่ได้สุ่มกาชาล่างพร 1 ครั้งนะ ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครเก็บ Headwear ได้เกิน 300 เนี่ย ยังไงก็คือได้ของทั้งหมด 4 อย่างแน่นอน ก็ไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ถึงก็ช่วงนี้รีบไป craft ซะก่อนที่ราคาขยะอะไรทั้งหลายมันจะขึ้นนะครับ เพราะว่าบางคนไม่ครบหรือเพิ่งมาเล่นใหม่อาจจะยังไม่ถึง 300 เนี่ย ก็น่าจะต้อง craft กันรัวๆเพื่อเอาตั๋วบวก 12 นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งด้านขวาเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น Achievement Collection นะครับ ก็คือค่าความสำเร็จนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ถ้าปลดล็อกความสำเร็จครบ 320 เนี่ยก็จะได้เป็น Unlock Album นะครับเป็นสมุดการ์ดที่ปลดล็อกการ์ดที่เรายังไม่มีนะครับปลดล็อก Achievement ครบ 240 ได้ Ancient Magic Card Album นะครับตัวนี้ก็สุ่มการ์ดแหละนะครับแต่ถ้าได้การ์ดที่ไม่มีเนี่ยมันจะปลดให้ด้วยนะครับแล้วก็ครบ 160 Achievement ได้เป็น Hardcover Emil Album นะครับแล้วก็ครบ 80 ก็จะเป็น Gorgeous Card Album นะ ฝั่งพวก Achievement เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ์ดนะครับผมอันนี้ก็ลองไปสะสมกันดูนะ Achievement ทำไม่ยากนะครับพวกแต่งงานครบกี่วันออฟแมวไปกี่ครั้งตีแตกตีติดใช้เงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือทั้งหมดเป็น Achievement หมดเลย 320 ก็น่าจะไม่ยากนะ ไปถ่ายรูปปลดสถานที่อะไรเงี้ยคือทำได้หมดเลยนะครับผม อ่ะกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้เด็ดมากๆเหมือนกันนะครับ The Great Celebration นะครับตัวนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 4 กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือฟรีคาฟ้า teleport แล้วก็คลังนะครับก็คือวาร์ปฟรีคลังฟรีตลอด 1 เดือนนะครับตั้งแต่ 31 ตุลาไปจนถึง 30 พฤศจิกายนนะครับคือวาร์ปฟรีคลังฟรีจะเปิดคลังกี่ล้านรอบก็แล้วแต่คุณจะวาร์ปไปไหนก็แล้วแต่คุณนะ กิจกรรมที่ 2 ก็คือ Double Oracle Dungeon นะครับตัวนี้ก็เริ่มวันที่ 2 ไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะก็ 1 เดือนเต็มๆนะครับที่คุณจะได้ลง Oracle แบบคูณ 2 เท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณได้โนแลนเกือบ 1,000 เลยนะถ้ามันคูณโนแลนนะแต่ไม่รู้จะคูณโนแลนหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะถ้ามันใจดี 2 ปีมันต้องคูณแหละแต่ถ้ามันใจร้ายก็คงได้แต่สมุดการ์ดรัวๆกันไปนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ช่วงเวลาเดียวกันก็คือจะคูณ 2 หอคอย 1 เดือนเต็มๆนะครับผมก็ไปฟาร์มเกลือฟาร์มอาหารสัตว์กันที่หอนะครับผมก็คูณ 2 กันไป 1 เดือนเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็มีวันที่ 7 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกาก็คือจะมีการคูณบอร์ดนะครับเป็นคูณ 2 แล้วก็มีรู้สึกว่าการกดบอร์ดครั้งแรกของแต่ละวันจะได้เป็นพวกเหรียญ2 ปีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรมครบรอบ 2 ปีของ Ragnarok M Eternal Love นะครับผมก็อันนี้เนี่ย เป็นแค่กิจกรรมครบรอบ 2 ปีนะเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมของเดือนพฤศจิกายนที่เพื่อนๆต้องติดตามกันอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมก็เลยรีบมาทำคลิปแจ้งข่าวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนไม่ว่าจะเป็นกาชาแพ็กเกจต่างๆหรือว่ากาชากลางพรหรือกิจกรรมเก็บของตามเดือนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมาอีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรม2 ปีที่เขาแจกให้เราแล้วกันนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าเอ้ยแจกเยอะแจกน้อยช่วยผู้เล่นใหม่ไหมผู้เล่นเก่าโอเคไหมอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูหรือว่าติดตามข่าวสารอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ